ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับผมวันนี้ต้นกบปีศาจจะพามาหมาย บ้านสวายสอครับผม ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงครึ่ง เพราะตอนเช้าลมแรงครับอากาศเย็นปลาไม่กินเลยออกมาประมาณบ่ายๆแล้วกันให้น้ำมันอุ่นๆครับเผื่อปลามันจะกิน โอเคครับเหยื่อที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับไคจูครับผมเป็นตัวยางเปล่าเหมือนเดิมครับเป็นตัวยางเปล่าเหมือนเดิม ให้รู้ว่า สีไหนยางแบบไหนมันก็กัดนะครับแต่สไตล์กบปีศาจก็จะเป็นสองใบพัดนะครับผม นี่ครับ ตีมีเสียงโอเคครับตามชมครับว่าจะเป็นยังไง ไม้ก็จะอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ โอเคครับตามชมครับค่อยว่ากันว่าจะเป็นยังไง โอเคครับเรามาดูกัน หมายสวยครับแต่บอกเลยว่า แห้งทุกปีครับปลาไม่มีค้างปี มีแต่ปลาใหม่ครับ โอ้ครับมองหาทำเลเหมาะๆแล้วตีดูครับ ลมแรงด้วยวันนี้ หนาวด้วยลมแรงด้วย เอาละครับหมายแรกก็กัดครับ ตัวเล็กครับกัดไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ตีเลาะฝั่งดูก่อน ปลาตัวเล็กครับปลาปีต่อปีเดี๋ยวต้องใช้เหยื่อเล็กๆหน่อย หมุนช้าปลาก็ ไล่มาดูเฉยครับหมุนแบบ หนีมันเลยดีกว่า คือไม่โดนก็ไม่โดนโดนก็โดนครับกัดแบบ ง่ายๆไปเลย เพราะว่าถ้าเราหมุนช้าๆหมุนหยุดหมุนหยุด หมุนปลามันจะรู้เหยื่อ เพราะปลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ปลาปีต่อปี นะครับ นะครับตัวเล็กครับ ตัวตัวใหญ่ไม่เหลือครับเมื่อกี้ ตัวใหญ่นี่ลากเลยแหละ ลมแรงด้วยครับโยนยาก ผมจะตีแบบสไตล์สปีดหนีนะครับโดนก็โดนไม่โดนก็ ไม่โดนเลย เพราะถ้า ลองหมุนช้าๆดูแล้วครับไม่ เหมือนไม่แตะเลยอะ ไล่มาเป็นคลื่นแต่ไม่สนใจเลย นี่ครับไล่เป็นคลื่นนะครับแต่ไม่สนใจ สาย พี อี ที่ใช้ผมก็ใช้เหมือนเดิมครับ ใช้อยู่ สี่ปอนด์ ใช้สิบปอนด์ก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดแต่ละคน แต่ผมใช้สายเล็กๆเพื่อให้โยนเหยื่อ โยนเหยื่อตัวเล็กออกดี เพราะว่าปลาปลามันดึงไม่ขาดอยู่แล้วครับมันไม่มีไซส์ใหญ่ นะครับเห็นนะครับกัดนะ ไม่ใช่ไม่กัดนะครับกัด ตัวเล็กครับและกัดแบบเสียวๆ โยนยากครับลม ตีทุกครั้งเราก็เทส พยายามตรวจสอบเหยื่อเราด้วยครับบางทีตะขอมันก็พลิก นี่ครับวิ่งออกมาไม่กัดนะครับ มันคลื่นเลยอะ กัดดีครับตัวเล็ก บอกเลยว่าเล็กจริงๆ นี่ครับโดนแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับปลาไซส์ก็ ไซส์ขีดครับ ไซส์ขีดเราต้องใช้เหยื่อไคจูขนาดสามเซนตัวเล็กๆโอเคครับสวยอยู่ครับเก็บนะครับ ทำแดดเดียว อร่อยแน่นอนโอเคครับผมปลดปลาก่อน ครับผม นะครับตามชมต่อ ดูครับวันนี้ว่าจะได้กี่ตัว หมายสวยครับแต่ปลาก็ธรรมดาครับหมายสวยปลาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โยนยากหน่อยนะครับ ครับโดนไหมโดนไหมโดนครับ วัดไม่กลัวสายขาดเลยนะครับ ศูนย์จุดสี่ นี่ สายหน้าก็ใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบ นะครับ จัดมาอีกตัวแล้ว ไซส์เล็กกว่าเมื่อกี้นะครับ เหมือนเดิมครับ กบปีศาจสามเซนเหมือนเดิมครับ ไซส์ก็เล็กเล็กกว่าตัวเมื่อกี้ โอเคครับปลดปลาก่อน โอเคครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังไม่ได้ไปไหน เพราะดูแล้วครับมันเป็นทางที่ ที่ปลามันอยู่เลยครับ ตรงนี้ เป็นทาง น้ำไหลสามแยก ปลาวิ่งเข้าวิ่งออก ยังไงก็จองตรงนี้ก่อนสักพัก พยายามใช้เหยื่อให้มันเหมาะสมกับ กับสถานที่กับตัวปลาด้วยนะครับ บางทีเราใช้ ตัวใหญ่แล้วปลามันตัวเล็ก มันก็กัดยาก โยนยาก หาที่โยนดีๆ ตรงกลางน่าจะเป็นพุ่มไม้นะครับ เพราะว่าผมดูแล้วปลาอยู่ใช้ได้เลยอะ ใช้เหยื่อเล็กปลากัดไม่ระแวงครับ ตีย้ำไปเรื่อยๆครับ ขึ้นฝั่งลงล่าง ยิ่งเราใช้ ใช้สายเหมาะกับ ชนิดของเหยื่อด้วย ทำให้ action เหยื่อก็สวยครับ ตียากครับ ต้นไม้เยอะ นั่นครับ โดนอีกแล้วครับ เป็นพุ่มไม้จริงๆครับตรงนี้ จัดมาอีกตัวหนึ่งแล้ว ไซส์เท่ากันเลย ไซส์แว่นเท่ากันเลยครับ นี่ครับ โอเคครับ ปลดปลาก่อนครับ โอเคครับ ตามชมต่อครับ เปลี่ยนทางเหยื่อไปเรื่อยๆครับ ไม่ให้ปลามัน ชินกับทางเหยื่อเท่าไหร่ เพราะเราตกทางเดิมบ่อยๆปลามัน รู้เหยื่อนะครับ เอาอีกแล้วโอ้โห พูดไม่ทันขาดคำเลยครับโดนอีกตัวหนึ่งแล้ว เห็นไหมครับไคจู ไซส์เล็กไซส์ใหญ่โดนหมดนะครับ นะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่จัดหมดครับ เหยื่อขนาดสามเซนนะครับ พอดีปากเลยครับ โอเคครับผม ปลดปลาก่อน สงสัยว่าจะไม่ต้องเดินไปไหนแล้วครับที่เดียวตีซ้ายตีขวานี่ก็ กัดเหลือเฟือแล้วครับ แต่ต้องระวังลมหน่อยครับลม น่ากลัวแต่ลมครับเพราะว่า <laughs> ลมพัดเหยื่อ ไงเราก็ตีมันเข้าเป้าเผื่อๆลมหน่อยนะครับ แต่ก็เหยื่อเล็กก็เผื่อยากครับผมยังเผื่อยากเลย เหยื่อเล็กมันเบาเราเผื่อแล้วบางทีลมแรงพัด เราคิดว่า ตรงไหนมีตัวเราก็ตีย้ำเลยนะครับ ตีย้ำสักนิดหนึ่ง นั่นครับเห็นไหมครับ เป็นไงโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับตัวนี้ ไม่ต้องไปไหนจริงๆนะครับ มุมนี้มุมเดียวครับ หมายเด็ดเลยนะครับ จัดอีกแล้ว ครับ ไซส์เดิมครับปลาปีต่อปีไม่มีไซส์ใหญ่ โอเคครับปลดปลาก่อน ครับเรามาดูที่เดิมอีก เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะเปลี่ยนหมายแล้วครับถ้ารู้สึกเงียบ ไม่เงียบแล้วอย่างนี้วัดลอยเลยหลุดไหมเนี่ย ไม่หลุด โอ้โหหมายเดียวเองอะ <laughs> มา จัดอีกแล้วครับ กบปีศาจทวินเทอร์โบเหมือนเดิม โอเคครับผม ยังไงก็ ปลดปลาก่อนค่อยว่ากัน ครับเรามา ดูฝั่งตรงข้ามที่เราตีเมื่อกี้นะครับ ขับรถอ้อมมา ลองย้ายฝั่ง ย้ายฝั่งย้าย ย้าย action เหยื่อตีบ้าง แต่ก็มีคนมาตกอยู่นะครับ เห็นไหมครับ รอย ยืนรอยอะไร น่าจะมาแต่เช้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเรามาหลังเขาจะได้หรือเปล่าตรงนี้ เห็นไหมครับ โดน โดน หลุดด้วย ไม้แรกเองครับ นี่ครับ เปลี่ยนทาง เปลี่ยนทาง เปลี่ยนฝั่ง เปลี่ยน action เหยื่อวิ่ง บางทีปลามันจำฝั่งเดิมได้ เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนฝั่ง แต่ก็ตียากอยู่ครับฝั่งนี้ พยายามเปลี่ยน เปลี่ยนฝั่งครับ มีสิทธิ์ มีเปอร์เซ็นต์ตีได้อยู่ แต่ก็โยนยากครับฝั่งนี้ มีที่จำกัดครับฝั่งนี้ โยนยาก โยนก็กลัวติดข้างหลัง โยนยากครับฝั่งนี้บอกไว้เลย ไปแล้วครับ พาเหยื่อวิ่งแล้วครับนะฮะโอ้สายวิ่ง จัดให้ จัดให้ จัดให้เต็มปากอีกแล้วครับ ไข่จูนะครับผม นะครับ ถ้าเหยื่อตัวเล็กๆ เหมาะสำหรับปลาตัวเล็กๆเนี่ย มันก็จะไล่กัดแบบไม่ระแวง โอเคครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อน เก็บหมดครับตอนนี้ ทำแดดเดียวแล้วกัน โอเคครับ ปลดปลา โอเคครับ ขับมาเรื่อยๆก็เจอ หมายหญ้า หมายสวยครับ คนก็ตีเยอะครับ ขับผ่านมาเมื่อกี้ก็อยู่ประมาณ หกเจ็ด คนเลยอะ ถามเขาดูเมื่อกี้ว่าปลา ปลามีไซส์ใหญ่เหมือนกันครับ ปลาปีต่อปี ไซส์ไม่ใหญ่ ที่เห็นสวยๆนี่คือมันแล้งครับ แล้งแล้ว หญ้ามันขึ้น โอ้คนตกเยอะมากครับเมื่อกี้ สารพัดเหยื่อเลยครับเมื่อกี้ เยอะจริงๆ ทั้งเหยื่อกบกระโดด ทั้งเหยื่อยาง ทุกค่ายครับ เยอะมาก เริ่มหมดเวลาแล้วครับ ตีเรื่อยๆครับ หมดเวลาแล้วก็กลับ นั่นครับ โดนแล้ว โอ้โห ไซส์สวยด้วยตัวนี้ อื้อหือ จัดเลยครับ กบปีศาจ ไซส์สวยครับตัวนี้ อื้อหือ ไหนบอกไม่มีตัวใหญ่ อื้อหือ อื้อหือ ไซส์ ห้าขีดแน่นอนครับตัวนี้ โอ้โห สวยมากเลย โอเคครับ เต็มปากเลยครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อน โอเคครับ จัดต่อครับ ไซส์สวย ไหนบอกไม่มีตัวใหญ่ นะครับ มอไซค์มาอีกคันหนึ่งละ เมื่อกี้ปลดปลาก็ ก็ขับสวน ไปสองคนครับเมื่อกี้ โอ้คนเยอะมากเลย หมายนี้
กัดเลย
อื้อหือ เองเฮ้ย
มาเลยกัดเลย
เออ กัด เป็นไง
ไม่กัดเลย เงียบ
อะไรไม่กัด เห็นข้างล่างตีกันเต็มเลยเมื่อกี้นี้
ผมเลยมาตรงนี้เลย ตัวใหญ่ได้ยังไงพี่เต้
นี่แหละได้อยู่นี่แหละ
เมื่อกี้นะ
อืมถามเขาบอกไม่มีตัวใหญ่ บอกไม่มีตัวใหญ่มีตัวเล็กๆกัดเลย
เออ
เออ เมื่อกี้ก็กัด เอาตัวเล็กๆเหยื่อตัวเล็กๆ พยายามใช้เหยื่อตัวเล็กๆไม่ต้องใช้เหยื่อตัวใหญ่ มีไหมเหยื่อตัวเล็ก สังเกตที่แบบ นั่นไง อือหือเห็นไหมสังเกตลูกปลาน่ะโอ้โหลูด กำลังจะบอกว่าสังเกตปลามันกินตีกินลูกปลา สายใช้เบอร์ไหน สายใช้เบอร์ใหญ่ไหม
ตัวเล็ก ผม อันนี้ใช้สายนี่
<laughs> ถ้า ถ้า เล่นเล่นสายใหญ่มันโยนเหยื่อเล็กๆไม่ออก โอ้ยเสียดายเมื่อกี้ สายสวยด้วย <laughs> เอาตีอย่ายืนดู <laughs> เมื่อกี้มันไล่ลูกปลาเลยตี ใส่ เสียดาย ฮะ เหมือนปลาจะไม่มีนะ แต่ก็มี โอเคครับหาต่อ โอเคครับตามหาต่อ เห็น เห็นกระโดดตีปลาแล้วครับ กินปลาแล้วครับ อย่างนี้ต้องตีใส่ครับ อย่างนี้ ตีใส่เลย อย่าไปกลัวครับ ขาดเป็นขาด ปลาไงไม่ขาดอยู่แล้วครับ ส่วนมากจะกิ่งไม้ครับ เกี่ยวกิ่งไม้ อื้อหือลม สวยแล้ว มานิ่มๆครับ อื้อหือ วัดปิววัดปิว เป็นไง เป็นไง พุ่งมากัดเราก็วัดโหดๆไปเลย จบไปแล้วครับ กบปีศาจสองใบพัดเหมือนเดิมครับผม ครับ โอเคครับ แรงแรงลมแรงๆเสียวๆ อืมกำลังไล่กินลูกปลาเลยครับ ช่วงเย็นๆ บอกเลยครับ ไปไหนเชื่อเจ้าถิ่นดีที่สุดครับ เจ้าถิ่นบอก ตีย้ำๆ กัดแน่นอน ตอนแรกก็นึกว่าจะตีย้ำๆปลาตื่นนะครับ ไม่ตื่นนะครับ ไม่ตกใจ เพราะว่าเหยื่อเหยื่อเราตัวเล็ก ปลาไล่ดีมากเลยครับ ข้างฝั่งเลยปลา แต่ลมมันแรงครับ โยนยาก กะยากครับ กะยากมาก อือหืออือหือ อืออือ ไม่โดน โอ้ยตัวเล็กนี่โหดจริงๆครับ จะกินให้ได้ นั่นครับ โอ้ตัวนี้ เป็นไง เป็นไงครับ อือหือเต็มปากอีกแล้ว อือหือไม่ต้องห่วงครับ ไซส์เดิมครับ ไซส์กำลังสวยเลย ไซส์ขีดไซส์ขีด โอเคครับผม เดี๋ยวปลดปลาก่อน โอเคครับ เรามาหาตัวปิดเกมกันดีกว่า เดี๋ยวเวลากลับแล้ว ลมก็แรงครับ หาตัวปิดเกมยังไม่เจอครับ ตีไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็เจอครับตัวปิดเกม ไม่รู้จะเจอไซส์ไหน นั่นครับ โดนแล้วตัวปิดเกม อุ้ยไซส์ใหญ่ด้วยตัวปิดเกม เป็นไงครับ ตัวปิดเกม เป็นไงครับตัวปิดเกม โอ้โหแน่นอนไซส์นี้ โอ้โหเต็มปากเลยครับ ใหญ่จริงๆครับไซส์นี้ เจ็ด เจ็ดขีดแน่นอน เจ็ดแปดขีดได้แน่นอนครับตัวนี้ ในสุดก็ได้ตัวปิดเกมแล้วครับโอเคครับผม ปลดปลาก่อนครับผมนี่ครับสรุปได้ปลาวันนี้นะครับ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่คะกันไปนะครับ ไซส์กำลัง แดดเดียวบ้าง ไซส์ใหญ่ก็มีนะครับโอเคครับไงก็ฝากติดตามฝากแชร์ด้วยนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ